การประเมินความก้าวหน้าผู้เรียนนะคะ โดยการวัดขนาดผลลัพธ์
290 คนที่เข้ามาอยู่ใน 77 โรงเรียน นี่คือกระบวนการที่เราไปวัดผลที่เด็ก เราทำงานขับเคลื่อนโรงเรียนการพัฒนาครู ไม่ว่าจะใส่นวัตกรรมใด ๆ ก็ตาม แล้วครู1คนก็จะไปทำงานกับเด็กอีก100คน อันนี้เป็น concept ที่ใช่ แล้วจะรู้ได้ไงว่าครูเอาไปใช้แล้วเห็นผล มันต้องไปวัดที่ผู้เรียนค่ะ เครื่องมืออะไรจะช่วยครูได้ ไม่เป็นภาระกับครูมากเกินไป เคสทั้ง 3 เคสของคุณครูแล้วก็ 1 โรงเรียน
ค่ะ
มีการใช้เครื่องมือในการที่จะไปวัดผลที่นักเรียน แล้วพบว่าได้ผลเป็นอย่างไร
ครูน้อยสอนภาษาไทยผ่านวรรณกรรม เอาอะไรมาวัดที่จะรู้ว่าสิ่งที่คุณสอนไปเด็กได้มีการพัฒนา แบบทดสอบแบ่งเป็น3ด้าน ด้านที่1ก็คือการเขียนเรื่อง ด้านที่2ก็คือการอ่านจับใจความ ด้านที่3ก็คือการตีความ เป็นการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน จากที่เราได้ทดสอบและก็ทำค่า Effect Size ก็จะไปปรับนะคะ ไปปรับการสอนอีกครั้งหนึ่ง
ครูรุ่งนภาจงใจค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่2มีการทดสอบโดยการใช้แบบทดสอบจากสพฐ4ด้านด้วยกัน การอ่านออกเสียง การอ่านรู้เรื่อง เป็นการเขียนคำ เสร็จแล้วด้านที่4นะคะ ก็คือการเขียนเรื่อง ข้อสอบของสพฐเนี่ยก็คะแนนออกมาก็เป็นที่น่าพอใจ ประชุมร่วมกันกับผู้ปกครองและก็คณะกรรมการด้วยในนำแผนการสอนเนี่ยมาวิพากษ์ร่วมกันนะเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนานักเรียนต่อไปนะคะ
เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านเคียนรามนะ โดยใช้นวัตกรรมเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยจิตศึกษา PBL และ PLC การวัดค่า Effect Size ขึ้นโดยใช้แบบทดสอบระดับชาติมาจับคุณครูก็จะมีการเก็บคะแนนเป็นรายสัปดาห์ มันเกิดจุดจ้องมองว่าเด็กอาจจะทำงานได้อยู่แต่ว่าความสำเร็จของงานมันอาจจะไม่ตรงเป้าที่คุณครูต้องการนะครับ ตรงนี้แหละที่คุณครูจะต้องไปปรับหรือว่าไปเติมความรู้ที่มันจำเป็นสำหรับแผนในวีคนั้นไม่งั้นพอเราสอนไปเด็กก็จะไม่สามารถทำงานได้เลยเพราะว่าเขาไม่มีความรู้ที่มันจำเป็นที่จะเอาชนะโจทย์ของเราได้อย่างนี้นะครับ
โรงเรียนบ้านบึงมะลูนะคะ ก็เอาวิชาภาษาไทยแก้ไขปัญหาในส่วนของการอ่านออกเขียนได้ใช้แบบทดสอบของอาจารย์ไซนับ
สำหรับการนำ Effect Size มาใช้ตัวผู้บริหารเองก็มองเห็นแนวทางที่เราจะสนับสนุนคุณครูได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ เมื่อก่อนเราใช้ก็จริง แต่ว่าผลการวิเคราะห์มันไม่ได้ชัดเจน มันไม่ได้เห็นรายละเอียดว่าแต่ละช่วงวัยแต่ละชั้นนะคะ เขาต้องการอะไรสนับสนุนเด็กหรือว่าครูจะซ่อมเสริมเด็กในส่วนไหนจุดไหนนะคะจุดแต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการสนับสนุนแต่ละห้องก็จะแตกต่างกันไปนะคะตามความต้องการของเด็กของคุณครูประจำชั้นนะ
คุณครูเห็นความสำคัญที่จะติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนนะคะ วิธีการคำนวณสถิติถ้าใช้เป็นปุ๊บมันอาจจะง่ายละ ลงเครื่องปุ๊บเครื่องมันทำให้เราเสร็จเลยมีสูตรเสร็จอะไรเสร็จ อันนี้ชื่นชมนะว่าคุณครูได้นำเครื่องมือมาใช้
คือการวัดผลเด็กเนี่ยเราใช้การวัดผลเพื่อการเรียนรู้นะคะไม่ใช่ว่าเราสอบเด็กเสร็จแล้วเราได้คะแนนก็บอกแต่คะแนน ซึ่งจริงต้องบอกเด็กเป็นรายบุคคลแล้วเป้าหมายที่เขาจะต้องพัฒนาตัวเขาเนี่ยคืออะไร
ชอบ wording ของคุณครูมากเลยที่บอกว่ามันเป็นภาพลวงตา บางทีเราเห็นค่าตัวเลขสูงๆอ่ะเราจะรู้สึกดีใจแล้วว่าเราประสบความสำเร็จ การที่ให้ information กับนักเรียนเป็นรายบุคคล มันจะทำให้เรารู้เป้าได้เลยว่าเด็กคนไหนต้องพัฒนาในเรื่องอะไรบ้าง
เราฟังในวันนี้นะครับมั่นใจว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับเด็กคือ VASK ครับจากวิธีที่ครูกำลังทำวัดออกมาได้ แล้วครูมีวิธีที่จะพัฒนาและเติมเต็มนะครับ อันนี้ก็ขอให้กำลังใจคุณครูทั้ง3ท่านแล้วก็โรงเรียนทั้งโรงเรียนครับขอบคุณครับ
การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้นี่มีประโยชน์มากเลยนะครับ คุณภาพการศึกษานั้นเนี่ย ไม่ได้มาจากมาตรฐาน การประเมินต้อง ส่งผลต่อ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของเด็กทำให้เด็กมีความสุข ทำให้ครูมีความสุข ทำให้ผู้บริหารมีความสุขทำให้พ่อแม่มีความสุข
ขอชื่นชมคุณครูทั้งที่ได้นำเสนอรวมทั้งท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมครูได้เลือกใช้เครื่องมือที่จะพัฒนางานของตนเองคืองานการเรียนการสอนเราจะสร้างการศึกษา มันจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงตลอดชีวิตของนักเรียนที่เราสอน